สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกๆคนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคุณคือชาวธาตุลมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบดาบนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ The World นะคะ และเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะ มิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลนะคะ คุณน่าจะ จบความสัมพันธ์ นะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ห่างไกล นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องจบ นะคะ ด้วยความที่ว่าคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันจนเกินไปนะคะ จนไม่สามารถที่จะ ทำให้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มัน มันเป็นจริงได้นะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจับต้องได้ ทั้งๆที่ ตอนแรกเราก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอะนะคะ ตอนแรกเราก็อยากจะ คาดหวังว่าอยากจะให้คนคนนี้เป็นคนสุดท้ายของชีวิต แต่สุดท้ายแล้วค่ะ นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องจบนะคะ เพราะว่ามัน มัน มันแทบจะมองไม่เห็นฝั่งไม่เห็นอนาคตเลยอะว่าเราจะต้องรอไปอีกนานสักเท่าไหร่ นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปเครียดคิดเยอะคิดมาก เพราะว่ายังไงก็ตามก็ยังเป็นดวงโดยรวมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดอะมูนค่ะ เด็กถือดาบนะคะ หกไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เดอะฟูลนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ หรือนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณ หลังจากที่คุณนะคะหันหลังให้กับเขาไปแล้ว หรือว่า คนทั้งคู่ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ไปแล้ว ถามว่ามันยังมีความคิดถึงไหม มันก็ยังมีความคิดถึงอยู่ในนั้นอยู่ ไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ มันยังมีเขาเรียกว่า มันเหมือน มันเหมือนเรายัง ติดค้างอะไรสักอย่างหนึ่ง คือเราคาใจอะ เรามีความค้างคาใจ เรามีความแบบ ทำไมวะ อะไรวะ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะ มันยังค้างคาอยู่ แต่สุดท้ายแล้วในเมื่อเราเลือกที่จะตัดนะคะ เราก็ นะคะ ยอมรับนะคะ แล้วก็ move on นะคะ นะ move on เนาะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ แต่ เรา ก็ยังไม่อยากที่จะคาดหวังอะไรนะคะ เราเลือกนะคะที่จะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วก็เลือกที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรต่อไป แต่ เราก็ เลือกที่จะไม่หันหลังกลับ นะคะ อืม เนาะ ก็ เขาเรียกว่า ไปข้างหน้าแบบ ไม่รู้ว่าจะเจออะไร แต่ ไม่หันหลังกลับไปแน่ๆแล้วนะคะ เพราะว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุลม แต่คุณก็มีความเป็นธาตุลมที่มีความแน่วแน่ในทิศทางที่คุณ เขาเรียกว่าพัดพานะคะ ในเรื่องราวของความรักที่คุณพยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าพัดพาไปในทิศทางที่มันแน่วแน่แล้วนั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ เห็นไหมแม่บอกแล้วว่ามีคนเข้ามานะคะ Strength ค่ะ Chariot นะคะ และเป็นไพ่เดทนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ หรือว่าอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีกรกฎและชาวราศีพิจิกนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่นะ คนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาขอโอกาสนะคะ ที่จะพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง หรือคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ก็ได้ แต่คนใหม่นี้นะคะ คุณก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขา ถึงแม้ว่าจะมีทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่กลับมา ตัวคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะเจ็บกับความสัมพันธ์ที่มัน มันพลาดหวัง มันผิดหวังนะคะ คุณยังไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ อืม ก็ยากค่ะที่จะเปิดใจคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ห้า ห้าถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ สามดาบค่ะ และเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่า สิ่งที่มันจบไปแล้วแล้วไปแล้วก็ให้มันจบไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลาที่จะกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาดได้ ความรักมันมีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะคะ ดีใจแล้วก็เสียใจ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าคนคนนี้ที่เราคบอยู่ในอนาคตนะคะ เขาจะทำให้เราเสียใจหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำให้เรามีความสุขมากมายขนาดไหนนะคะ ดังนั้นในเมื่อ ความสัมพันธ์มันได้จบลงไปแล้ว คุณก็อย่าไปเสียดายแล้วก็อย่าไปเสียใจให้มันมากนะคะ จบก็จบกันนะคะ แล้วก็เราก็ move on นะคะ ยังมีสิ่งดีๆ ในอนาคตรอเราอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆค่ะใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ